สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
นั่งอยู่กับว่าที่ผู้บอร์ดบริหารนะคะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าของท่านนี่ก็คือจบ Gold Star แล้วนะ โอเคค่ะ
สายก่อนอยู่ครับ
โอ้นิดหน่อยนะคะ วันนี้จะให้ทั้งสองท่านได้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมก่อนว่าเป็นใครมาจากไหน อาชีพเดิมเป็นใครทำอะไรนะคะเรียนเชิญจากท่านเลย
ครับ ผมอดีตคือตำรวจครับ ยศที่ลาออกคือดาบตำรวจครับ แล้วก็ อดีตอยู่ชุดปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดบุรีรัมย์ และอีกตำแหน่งหนึ่งที่ผู้บัญชา ดึงไปร่วมงานคือชุดปราบมือปืนรับจ้างของภูธรภาคสาม รับผิดชอบแปดจังหวัด ยี่สิบหก ปีรับราชการไม่ได้แต่งเครื่องแบบเลย อยู่อีกวิถีหนึ่งของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอ่อไม่มีทักษะเรื่องนี้ครับไม่มีทักษะแต่ ช่วงนั้นมันช่วงที่รู้สึกว่าจะอิ่มตัวในการทำงานเกี่ยวกับอาชีพ แล้วก็ ถูก ภาวะกดดันจากเศรษฐกิจด้วย การเงินเราเริ่มดิ่งครอบครัว ลูกกำลังเรียนปีสอง คนที่เอาโอกาสมามอบให้วันนั้นทุกวันนี้ต้องขอบคุณพี่แกครับคือทำให้วิถีชีวิตผมเปลี่ยน แล้วก็ทั้งมุมมองวิสัยทัศน์เปลี่ยนครับแต่ก่อนเป็นคนที่ อารมณ์ร้อน พอได้มาอ่านหนังสือได้ อ่า เรียนรู้กับระบบ แล้วก็ได้อยู่ในบรรยากาศของสังคมที่คนคิดบวกทำให้ความ คิดเราเปลี่ยนแล้วก็อารมณ์เราเปลี่ยน ก็อยู่ในมุมมองที่ ดีมากๆไม่ใช่เฉพาะใช้ในธุรกิจครับครอบครัวด้วยแต่ก่อนนี่คือตอนทำงานนี่ลูกจะไม่กล้าเข้าใกล้ หลังจากเลิกงานเพราะบางทีมันติดอารมณ์กลับจากที่ทำงานไปด้วยแต่ทุกวันต้องขอบคุณที่พี่แกเอานำโอกาสมามอบให้ครับดาบตำรวจชัยวัฒน์และคุณพิสมัยพูลสิริครับผมขอบคุณมากครับ
มีผู้แนะนำด้วย
ใช่ครับผม
ต้องขอบคุณโอกาสดีๆนะท่านเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ Line of Sponsor อีกท่านหนึ่งคือท่านพันตำรวจโทอดิศรและคุณหมอสมใจการบรรจงครับ
อ๋ออยู่สายนี้ทั้งหมดเลยนะเนี่ยอืม
ครับสายตำรวจครับแล้วก็ซูเปอร์โค้ชที่ยอดเยี่ยมครับที่วางแผนทุกอย่างทำให้ผมจบ run one two three เลยคือท่านโค้ชทวีปโค้ชระวันทวีเศษครับผม
อืม ค่ะเป็นคนที่จะมาปิดงานในวันนี้ไม่ธรรมดาว่าที่ Executive Cloud Star
ครับผม ครับผม ครับผม
นะคะอีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับผม สวัสดีครับกับผมร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์ไกรงามครับผม ปัจจุบันยังรับราชการประจำอยู่ที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เป็นคนอุบลบ่ไอ้
ครับผม
ว่าอุบลได้บ่
ได้น้อยนึงครับ
อ๋อนะคะมีมียักษ์คิ้วด้วยนะคะวันนี้ท่านได้ตัดสินใจทำธุรกิจ
อืม ครับผม
บี ยู จี เริ่มแรกที่คนไปชวนท่านคิดยังไงกับธุรกิจแนวนี้
คือเริ่มแรกครับ เรามี
ค่ะ
ฝันครับ ฝันอยากจะ มีบ้านมีรถ ปลดหนี้ครับแล้วก็สร้างบางสิ่งบางอย่างไว้ให้ลูกครับ แต่รับราชการมาสิบแปด สิบแปดปีครับถามว่าดีไหมดีครับแต่ ไม่สามารถตอบโจทย์ได้บางครั้งครับ แต่มาเจอกับ บี ยู จี ครับลงทุนแค่ครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต ส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้ครับก็เลยตัดสินใจไม่ยากครับ ตอนแรกที่เข้ามาดูครับว่าเอ๊ะ หนึ่งไม่เกินสอง หนึ่งไม่เกินสองปีทำรายได้หนึ่งแสนบาทต่อเดือนไปเนี่ยมันจะเป็นจริงไหมผิดกฎหมายไหมจึงอยากเข้าไปดูครับ
มาจับผิด
ครับผมถูกต้องครับ
<laughs> แล้วหลายๆคนเป็นแบบนี้มาจับผิด
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นไปได้เหรอเดือนละแสนอ่าค่ะพอท่านเข้ามาดูเสร็จปุ๊บมีอะไรที่ทำให้เราว้าวประทับใจเลย
ใช่ครับ ครับผมเกริ่นก็คือผมเป็น พนักงานสอบสวนครับ
ค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับงานสอบสวนครับผมพอแต่เข้า มาดูปั๊บหนึ่ง B หนึ่ง บี ยู จี ครับ ก่อตั้งมาแล้วยี่สิบปีครับทุนจดทะเบียนห้าสิบล้านบาทครับ
ค่ะ อืม
และอีกอย่างคือ เช็คหมดทุกอย่างแล้วครับเงินที่จะจ่ายเราครับเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายครับ
อืม
เลยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าถูกต้องตามกฎหมายครับเลยตัดสินใจทำครับ
โอ้โหอันนี้คือเขาเรียกว่า โชคดีที่เป็น อยู่ใน
พนักงานสอบ
ใช่ค่ะสอบสวน
ครับ ใช่ครับ
สืบสวนสอบสวนอะไรประมาณนี้แหละนะ
ใช่ครับ
แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา ถ้าจะทำอะไรจริงๆมันต้องตรวจสอบในเรื่องนี้
ครับ
นะชัดเจนนะท่านผู้ชมนะถ้าอย่ามาว่าเราผิดกฎหมายนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจัดการเลยไหมมีใครว่าเนี่ยจัดการได้ไหม
วันนี้มีทั้งสืบทั้งสอบ
ทั้งสืบทั้งสอบเลยนะคะเพราะว่าที่นั่งอยู่กับดิฉันเนี่ยคือ เป็นตำรวจของจริงนะ
ครับ
อ่านะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็ลาออกจากข้าราชการตำรวจเรียบร้อย
ครบหนึ่งปีเรียบร้อยแล้วครับ
ที่เป็นอิสรภาพ
ครับผม
โอ้โหเป็นเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกต้องแต่งตัวไปทำงาน
อิสรภาพที่แท้จริงครับ
ค่ะ
ไม่ต้องขึ้นตรงกับใครแล้วครับ
ขึ้นตรงกับคนเดียว
ความฝันของตัวเองล้วนๆครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไป ทำงานที่เราบางครั้งผมไม่อยากทำแต่มันถูกคำสั่งให้ทำ
อืม เป็นงานที่มีเจ้านายจริง
ใช่ครับ แล้วก็เรามาได้ใช้ชีวิตของเราเอง
ๆค่ะ
อยากไปไหนเราไปอยากไปช่วยทีมงานตรงไหนเราไปเราออกแบบชีวิตเราเองได้
เหมือนแบบหน้าตาเรามีแต่รอยยิ้มนะคะพอมาทำธุรกิจนี้
ครับมีความสุขครับ
อืม
เพราะไม่ได้เครียด
ค่ะ
แต่ก่อนนี่ สภาพผมแต่ก่อนคือหนวดเขาลงหลัง
อ๋อท่านมีหนวดด้วยเหรอคะมีผมไหมคะ
แล้ว ผมมีครับ
<laughs> เซลกันเล่นๆนะคะเพราะว่าเห็นทรงนี้ตลอดเลยอ่ะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ ผมโกนครับ
เออ อ๋อโกนผม
ครับเพราะว่าผมเลียนแบบท่านเพชรครับ
อืม เพชรจรัสเหรอคะ
ครับผม
โอ้โห แค่แค่ตัดผมแบบนี้ก็ได้เป็นเพชรแล้ว
ได้ครับ
อ่าท่านผู้ชมคะเราไปตัดผมกันเถอะ <laughs> นะคะเอ่อมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีตัวอย่างที่ที่ถูกต้องเป็นตัวอย่างที่ดีทำให้เราได้แบบเดินตาม
ครับผม ครับผม
อืม วันนี้ถ้าท่านเป็นคนใหม่นะคนใหม่ที่ดูเราอยู่ท่านคะ ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าที่เนี่ยมันใช่แล้วก็สามารถทำได้ทุกคน สื่อสารออกไปหน่อยว่าเออมาทำกับเราเยอะๆเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมอยากจะ เชิญชวนครับผม บี ยู จี เราครับผมมีระบบที่ ยอดเยี่ยมครับพัฒนาใครก็ได้ครับทุกอาชีพครับสาสามารถเข้ามาทำได้ครับเรียนแค่เข้ามาเรียนรู้กับทีมกับระบบครับก็ สามารถทำเงินแสนได้แล้วครับผม
นะคะดิฉันรู้สึกว่าดิฉันต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะพาออกกำลังกายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสองท่านเนี้ยนะคะ <laughs> รู้สึกเกรงมากๆเลยนะท่านท่านไม่ต้องเกรงนะคะตื่นไม่ต้องตื่นเต้นนะเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดแบบเขาเรียกความในใจเลยนะว่าธุรกิจนี้มันดีทำเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะวันที่เราเริ่มต้นตัดสินใจทำมีทีมงานพาทำระบบทีม
ใช่ครับ
upline ฉันเชื่อว่าหลายๆคนที่มาทำไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะทำได้หรอกนะจริงไหมคะ ไม่ได้มีความมั่นใจเลยแต่ upline บอกว่าจะพาทำ
ครั้งแรกที่ผมเห็นแผนการตลาดครับครั้งแรกที่ผมไปดูโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นสินค้าผมลุกหนี ผมนั่งไปถึงห้านาทีนะครับ
อ๋อ
เพราะผมเข้าใจว่าชวนผมไปขายสินค้า
ค่ะ
ผมลุกเลย แล้วก็แต่บุญผมยังมีครับ upline คนที่ชวนตามขึ้นไปดูใหม่ เลยไปเห็นแผนการตลาดผมเปิดใจที่แผนการตลาด วันนั้นนะครับ ผมเห็นแผนถ้าแผนแบบนี้ คือสายสืบ บริษัทเปิดมาสิบห้าปีนะครับ ถ้าเรื่องผิดกฎหมายส่วนมากไม่เกินสี่ปีครับ สองปีก็ถือว่าเก่งแล้วนะ
ค่ะ
เพราะเราก็จับมาเยอะ ยี่สิบหกปีนี่แชร์ลูกโซ่ระดมทุนมานี่เกมจับมาเยอะแล้วเรารู้ว่า step มันขนาดไหนแต่ตรงตอนนั้นผมเข้าไปคือปีห้าเก้าปีห้าเก้าเปิดมาแล้วสิบห้าปี ตัดเรื่องผิดกฎหมายมาดูที่ว่าแผน เป็นยังไงพอดูแผนปั๊บคำถามที่สองที่ผมถามคนที่ชวนคือจ่ายตรงไหม อ่า upline บอกว่าจ่ายตรง เลยเลยตั้งใจดูแผนครับมันดันดูแผนออกวันนั้น ทำแบบนี้รวยมองแค่นั้นยังไงก็รวยชวนคนแค่สี่คนยังไงก็หาหาเจอ ผมมองว่าผมมั่นใจว่าผมทำได้ตั้งแต่วันแรกครับ ยังไงก็ทำได้ผมมองแค่นั้น คือมั่นใจตัวเองว่าทำได้ส่วนวิธีการจะมายังไงผมเชื่อว่า จะเรียนรู้ได้แค่นั้นเองในครั้งแรก แต่มั่นใจคือเห็นทำได้แค่นั้นครับ
เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าดูแล้วถูกกฎหมายแน่นอนดูที่ระยะปีในการเปิดบริษัทแล้วก็แผนการจ่ายที่
ถูกต้องครับ
จ่ายตรงจริงไหมก็ก็ถามง่ายๆถามคนที่ชวนเนาะท่านเนาะ
ครับผม ครับผม
ว่าตรงหรือเปล่า
ครับ
ถามใครคะมาในวันนั้น
ถามท่านดาบตำรวจชัยวัฒน์ครับซึ่งเคยเคยทำงานแต่ก่อนแกอยู่สืบโรงพักผมอยู่สืบจังหวัด
อืม ค่ะอ๋อคนที่ออกรายการก่อนตะกี้
ใช่ครับผมนั่นคือ
อ่า
upline ครับ
อ๋อค่ะ
อ่า upline ที่ที่ผมรักมากๆคือผมเป็นลูกกตัญญูครับ
ใช่โอ้นี่เหรอที่เป็นบอกว่าลูกเป็น Gold Star
ครับผม
ส่งแมทชง matching เดือนละแปดเก้าแสนเอ้ยแปดเก้าหมื่น
แสนกว่าครับ
แสนกว่าก็มีพาดนะคะไม่ธรรมดาลูกกตัญญูจริงๆเป็นแผนเป็นแผนที่ต้องช่วยเหลือกันจริงๆ
ครับผม
อืมดีไหมคะ
ดีครับ
ก็ธุรกิจนี้แซงกันได้นะท่านเนาะไม่เกี่ยวนะ
ครับ
อ่าแซงกันไม่ได้เพราะอ่าเป็นสายงานที่แซงกันไม่ได้แต่สามารถแซงขึ้นตำแหน่งได้
ครับผม
ยอดเยี่ยมมากๆอืม
ขอบคุณขอบคุณแผนครับสุดยอดมากๆเพราะว่า อ่า ทั้งหมดคือรัก upline ครับเลยอยากส่ง matching ให้ upline ครับ
โอ้โหนะคะกตัญญูจริง
ผมเป็นผมเป็นลูกกตัญญูครับ
ๆใช่เพราะว่าเป็นจบแล้วนี่คะโกสตา
จบขาดทรายครับ
อ๋อนิดหน่อย
เหลือไล่กำลังไล่สายนี่ก็ downline ครับ
อันนี้เป็นทีมงาน
ทีมงานครับ
อ๋อนะคะ อ่าเขาเรียกว่าด้วยความเป็นตำรวจอะเราการเปลี่ยนแปลงในการทำธุรกิจอะค่ะ ต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะไหมอะในด้านคำพูดแบบ
เปลี่ยนเยอะมากครับ
ท่าทางอือฮะ
ต้องเปลี่ยนมากครับเพราะว่าเดือนแรกผมผมอ่านหนังสือมาก
ค่ะ
เพราะว่าในมุมมองสายสืบมา ยี่สิบหก ปีนะครับ วิถีชีวิต กิจวัตรประจำวันที่เราได้ยินคำพูดมันเป็นอีกคำพูดหนึ่ง มันไม่ได้สวยหรูนะครับ
ค่ะ
ยิ่งอยู่กับ กลุ่มพ่อค้ายา กลุ่มที่กระทำผิดกฎหมาย คำสวยหรูจะไม่มีหรอกจะไม่ได้ยิน
อืม
มันจะอยู่กันแบบนั้นมันชินชา
มันเป็นแบบพ่อขุนรามเป็นภาษานั้นเลยอืม
ใช่ใช่ใช่ครับ แต่พอมาทำธุรกิจเนี้ยเราต้องคือเราอยากเปลี่ยนเราอยากสำเร็จ
ค่ะ
อยากสำเร็จ upline บอกซ้ายผมซ้าย upline บอกขวาผมขวา upline บอกอ่านหนังสือเล่มไหนผมอ่าน ถึงบางครั้งอ่านไปหลายๆเล่มแต่ ท่านบอกให้กลับมาอ่านเล่มแรกเราก็ต้องกลับมาอ่าน
อืม
เพราะอยากสำเร็จเชื่อเชื่อฟัง
อืม
upline ครับเชื่อฟังโค้ชครับ
เหมือน เหมือนแบบจังหวะนั้นคุณต้องอ่านเล่มนี้แล้วแหละ
ถูกครับ
upline เขาก็มองออกเนาะเขาก็เก่งเหมือนกันเนาะ
บางครั้งมันอ่านเตลิดครับ
อ่านเตลิด
อ่านอ่านไปไกลแล้ว คือ upline ก็บอกให้กลับมาอ่านพลังเนรมิตใหม่
<laughs> ต้องกลับมาใหม่เออ อ่า
ก็ต้องกลับมาอ่านพลังเนรมิตใหม่ครับ
ใช่หนังสือบางครั้งหนังสือเล่มเก่ามันทำให้เราเติมเต็มได้เยอะเลย
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
บางทีก็ลืมนะท่านนะอ่านไปอ่านมาลืมนะ
ลืมครับพออ่านเยอะเข้าไม่รู้ว่าอยากมาจากเล่มไหนบ้างครับ
ลืม ค่ะ วันนี้น้องใหม่นะถือว่าเป็นน้องใหม่ใช่ไหมคะท่าน
ตื่นเต้นครับ
อ่ะ ตื่นเต้นท่านคะเอาไม้ใส่ปาก <laughs> ตื่นเต้นนะวันนี้นะคะทำให้ท่านอาออกรายการครั้งแรกแต่ว่าท่านก็ทำแบบคือมั่นใจมากว่าที่คุยกันข้างล่างเวทีบอกว่าจะลาออกด้วยคนนี้
ใช่ครับ
อนาคตลาออกแน่นอนครับ
อนาคตลาออกแน่นอน
เพราะว่าน่าจะให้ภรรยา อยู่ก่อนเพราะภรรยาท่านเป็นพันพันตำรวจโทหญิง
โอ้ ค่ะวันนี้ไม่ได้มาด้วยสองท่านนี้ก็มีภรรยาแล้ว
ไม่ได้มาด้วย ครับโค้ชวันนี้โค้ชให้เฉพาะหนุ่มๆมาครับผม
มีแล้วครับ
ค่ะต้องโทษโค้ชใช่ไหมคะเนี่ย
เป็นเป็นสิ่งที่ดีครับผม
<laughs> เป็นสิ่งที่ดีนะอ่าเพราะว่า ในการเป็นผู้ชายแล้วมาทำงานแบบนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยมันต้อง จะเป็นไปได้ไหมถ้าถ้าเป็นเราใช่ไหมคะเคยมีความคิดแบบนั้นแวบๆเข้ามาในหัวไหมคะ
ใช่ครับ เคยอยู่ครับ
อ่า แล้วเราจัดการตัวเองยังไง
ก็คือหนึ่งก็คือเชื่อ upline ครับผม
ค่ะ
เรื่องการหนึ่ง แต่งกายครับ แต่งกายให้ดูดี แล้วก็การพูดการจาเข้าหาผู้คนนะครับ เป็นหลักเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนเริ่มต้นนี่พี่ลงโครงสร้างมาเนี่ยพี่มีเขาเรียกว่าตัดสินใจลงโครงสร้างสามสต็อกจบนิวแน่นอน
ใช่ครับ
เอาเงินจากที่ไหนมาลงโครงสร้างคะ
ตันหมดทุกอย่างครับ
ค่ะ
มีวิธีเดียวครับ คือกู้ครับ กู้อีกสักครั้งหนึ่งเพื่อมาสร้าง ชีวิตนะครับ เลยตัดสินใจกู้ครับ
กู้ อืม
ครับผม
อ่าหน้าตาดีๆแบบนี้มีหนี้กับเขาไหมคะเนี่ย
รับราชการมา สิบแปด ปีครับ
ค่ะ
ก่อก่อเกิดหนี้ สี่ ล้านบาทครับ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะสี่ล้านนี่กว่าจะเห็นคนที่ลงไปตอนแรกว่าหกสิบห้าปีก็ไม่หมดนะ
เยอะครับ ใช่ครับ
อืม
เลยทำให้เรามองว่าเราต้องหาสิ่งที่เข้ามาช่วยอีกสักทางหนึ่งครับ ก็เลยมาเจอกับ
ค่ะ
บี ยู จี นี่ครับ ครับผม
ตอนมาเจอตอนแรกท่านคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้
ใช่ครับ ไม่เชื่อเลยครับ ว่าจะทำหนึ่งไม่เกินสองปีแตะเงินแสนได้ครับ
อันนี้ท่านทำมากี่กี่ปีแล้วคะ
ผมเข้ามาปีเจ็ดเดือนครับ
หนึ่งปีกับเจ็ดเดือน
ครับผม
อืมอยู่ครบโครงการก็แต่เดือนละแสนแล้ว
ครับผมน่าจะเกินครับ
โอ้โห เกินแสนด้วยอือหือไอ้ที่ลงมาคือได้ทุนคืนหรือยังคะเนี่ย
ครับผม หมดครบทุกบาททุกสตางค์ครับ
ที่เหลือคือกำไรล้วนๆนะท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับ
นับตั้งแต่วันนี้อายุสิบแปด
ครับผม สิบแปด ปีครับ
<laughs> จะอยู่ถึงเจ็ดสิบหรือแปดสิบปีก็คือกำไรล้วนๆ
ครับผม
โอ้โหนะคะนี่เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลงทุนนะ
ใช่ครับใช่
เออมันน่าลองนะถึงเราจะไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมคะไม่มีประสบการณ์เลยเพราะท่านก็เป็นตำรวจจับแต่ปืนอย่างเดียว
ครับผม
วันนี้มาจับปากกา
จับปากกาแล้วก็ขายแนวคิดครับ
ค่ะแนวคิดอืม
แต่ก่อนนี่คือส่วนมากใช้กำลัง
ค่ะ
แล้วก็วางแผนวางแผนการเข้างานการ ทำยังไงที่แต่ละเคสไม่ให้มีเจ็บมีตาย นั่นคือสุดยอด
ในงานของเรา
งานของเราครับ เพราะว่างานของผมมันเสี่ยงครับ คือมันพลาดก็คือขาข้างหนึ่งอยู่ในโรง
อืม
ขาข้างหนึ่งอยู่ในตาราง
ค่ะ
ถ้าพลาดเรื่องกฎหมายเราก็ติดคุกแทนเขา
อ๋อ
ถ้าพลาดอีกวิธีหนึ่งก็คือไป
อืม
นั่นคือวิธีเก่าๆ ตอนผมเริ่มต้นผมก็ไม่มีทุนครับ ไม่มี
ค่ะ
แต่นึกถึงคำที่แม่เคยบอกว่าจะโอนที่นาให้ตอนนั้น ก็เลยไปเอาที่นาแม่ครับ
อ๋อ
มาจำนำไว้ จำนองไว้ แล้วก็มาลงที่สามท็อปคิดจบนิวเหมือนกันครับ
ค่ะก็เริ่มต้นมากี่ปีแล้วคะจากวันนี้
ผมเริ่ม
ถึงวันนี้
ยี่สิบมิถุนาปีห้าเก้าครับ
ห้าเก้า
ครับก็สี่ปีเศษๆครับ
โอ้นะคะเป็นอะไรที่ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น
มันมั่นใจ มั่นใจตั้งแต่ที่แรกแล้วครับ
ค่ะ
คือยิ่งมาเจอ อ่าท่านอัพไลน์ท่านหนึ่งครับดาบดาบตำรวจสมพงษ์เทพสมบัติ
อ่า
เราเคยทำงานด้วยกัน
ค่ะ
เคยอยู่ด้วยกัน เคยรู้รู้
รู้นิสัย
รู้นิสัยกัน
อ่า
แล้วพอมาเจอท่านท่านเป็นบอร์ดบริหารที่สุดยอดไป
อืม
คือ
ตอนสมัยนั้นท่านเป็นยังไงคะที่ว่ารู้นิสัยท่านดาบสมพงษ์
สุดยอดแล้วกันครับ
สุดยอดอย่างเดียวเห็นว่าเป็นเจ้าด้วยใช่ไหมคะแถวนั้น
ครับผม ผมผมไม่เล่นการพนันครับแต่แต่ในวงการทำงานนี่คือรู้กันดี
อ๋อ อ๋อโอเค
ในการทำงานเกี่ยวกับยาเสพติด
ค่ะพอมาเจอท่านสมพงษ์อีกรอบหนึ่งคือเป็นผู้บริหารเรียบร้อย
ใช่ครับ
อึ้งหรือว่าแบบ
คือ
ตกใจไหมคะ
คือทำให้เรามั่นใจครับว่า
อ่ามั่นใจ
ระยะทางห่างกันเฉยๆ
ค่ะ
ที่ท่านเดินมาก่อนเรา
โอการเริ่มต้น
ถูกครับ
อืม
ถ้าเราเดินไปถึงสิบเอ็ดปีสิบสองปีเหมือนท่าน ผมก็ว่าวิถีชีวิตเราก็ไม่น่าจะแตกต่างจากท่าน
ค่ะ
เพราะเราก็แกเป็นเลือดนักสู้ ผมก็เลือดนักสู้เหมือนกัน ก็มองแค่นั้นครับ
ค่ะ
แค่ระยะเวลาที่รับโอกาสเฉยๆ
ใช่เพราะว่าถ้าใครที่ดูอยู่ก็คือบางคนก็แอบมองแอบส่องดูเรานานไม่ตัดสินใจสักทีอันนี้ก็คือจะเขาเรียกว่าโอกาสมันก็จะความสำเร็จมันก็จะห่างออกไป
ใช่ครับมันจะ
ถ้าวันนี้ถ้าใครดูเราอยู่ก็คือลองตัดสินใจดู
คืออยากให้ตำรวจครับโดยเฉพาะตำรวจยิ่งสายสืบนะครับ
ค่ะ
หางานมันได้งานครับใบประกาศของผมจนไม่มีเงินที่จะอัดกรอบ คือตอนนั้นบ้าอุดมการณ์
อ๋อ
แต่ทีนี้คือให้ถามใจตัวเองชัดๆอย่าหลอกใจตัวเองครับ
ค่ะ
อย่าหลอกว่าตัวเองมีตังค์อย่าหลอกว่าตัวเองมีเงินในบัญชี
อืม
อย่าหลอกครับลูกรออยู่ พ่อแม่ยังรออยู่ เรารับราชการมาเยอะแล้วเคยเอาเงินให้พ่อแม่หรือยัง เคยดูแลให้ความสุขลูกที่แท้จริงหรือยัง
อ่า
คือถามใจตัวเองว่าถ้าถ้ายังไม่ใช่นี่คือโอกาสที่ยอดเยี่ยมครับที่จะ เติมเต็มให้ทุกอย่าง ผมไม่เคยได้กินข้าวกับลูกกับภรรยา สิบสี่ปีเต็มนะครับ
โอ้ทำงานอย่างเดียวเลย
ทำงานอย่างเดียวแล้วงานของผมมันคืออยู่จุดมุมหนึ่งคือไม่สามารถที่จะมาเดินคู่กันได้เลย
อื
อ่าแล้วก็
ม
ที่ผ่านมาไม่เคยได้เอาเงินให้พ่อให้แม่เลย ไปมีแต่ท่านแอบใส่ให้
ไปขอ
ไม่ขอ
ส่งค่ารถ
ไม่ขอแต่แกท่านน่าจะสงสาร
ใช่
มากกว่าเพราะสภาพเราก็ไม่ มันไม่เหมือนไม่มีตังค์
น่าจะไม่มีตังค์นั่นแหละอ่าเพราะเขาดูออก
คือดูยังไงก็ไม่มีตังค์
ใช่ค่ะ
เพราะเสื้อผ้าก็เหมือนเหมือนเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เมื่อผมรับโอกาสนี้ผมได้ให้พ่อแม่ทุกเดือนครับ ผมได้ใส่เงินให้ท่านทุกเดือนท่านชอบอะไรผมก็ซื้อไปให้ท่านกินคือเรารู้อยู่แล้วว่าพ่อชอบอะไร
ใช่ค่ะ
แม่ชอบอะไร
อืม
เรารู้เราเป็นลูกเรารู้เราก็ซื้อไปให้ท่านกินตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ลูกอยากกินอะไรเราก็ได้ ชดเชยในสิ่งที่ผ่านมาเพราะที่ผ่านมาเราเอาทั้งชีวิตเราให้ กับอุดมการณ์
ให้งาน ค่ะ
กับประเทศชาติ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่ของตำรวจนะคะคือทุกอาชีพแหละสามารถที่จะเข้ามาทำได้คือถามตัวเองก่อนว่าต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตจริงๆ
ถูกครับถาม ถามใจตัวเอง
อ่า
ให้ให้ตอบใจตัวเองให้ได้ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ถามถามเจ้าของก่อนว่าต้องการอะไร
ถูกครับ ใช่ครับถามว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆเนี่ยต้องการอะไร
อ่า ค่ะ อืม
ลูกยังมีอยู่พ่อแม่ยังมีอยู่เนี่ย
อืมแล้วชีวิตที่เหลือเนี่ยต้องการอะไรอืม
จริง ใช่ท่านต้องการอะไรถ้าต้องถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่หลอกตัวเองนะครับนี่คือโอกาสที่ยอดเยี่ยมครับนี่คือโอกาสที่ใช่
อืม
ที่ท่านสามารถ เปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้เติมเต็มความสุขให้ลูกได้เติมเต็มความสุขให้พ่อให้แม่ ได้
ค่ะ
นี่คือโอกาสที่สุดยอดครับ
โอ้น่ารักมากๆคือเป็นคือบอกได้เลยว่าถ้าผู้ชายคิดแบบนี้ทุกคนนะฉันเชื่อว่านะพ่อแม่ทุกคนดีใจเพราะลูกผู้ชายบางคนก็อืมทำงานอย่างเดียวจริงๆอุดมการณ์เยอะจริง
มันมันเคยมีเบื้องหลังครับคุณหมอ
ๆค่ะ
คือแต่ก่อนนี้คือผมบ้างานจริงๆเคยกินข้าวกับแม่แล้วผู้บังคับบัญชาโทรตาม
ค่ะ
คือเคสนั้นมันมีมันจะมีมีปืนจะมีการปะทะ
อือฮึ ค่ะ
นายก็เรียกร้องให้เราไป แล้วก็ผมวางช้อนเดินขึ้นรถหันหลังไปมองเห็นน้ำตาแม่ครับร้องไห้
อ๋อ
มันมันก็เลยเก็บอยู่ในใจ
มันเหมือนเอ่อเหมือนเราเป็นตราบาปนะพูดถึงนะเออมันมีมันมันบาปในใจเลยนะทำให้แม่ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ท่านทำได้ยอดเยี่ยมนะคะท่านคะวันนี้
ครับ
ในฐานะที่เป็นน้องใหม่ท่านเขาเรียกว่าเป้าหมายในชีวิตเนี่ยวันนี้กับ บี ยู จี เนี่ยต้องการอะไร
ครับผมสิ่งที่คาดหวังครับไว้ครับผมกลางปีนี้ครับผม
ค่ะ
Silver Star ครับแล้วก็สิ้นปีนี้ Gold Star ครับแล้วก็คาดหวังว่าอยากได้รับอิสรภาพเต็มที่เต็มเวลาครับผม
อืมมั่นใจมาก
ครับ
ที่นี่สามารถจะเป็นได้ทุกอย่างเลยอยู่ที่ที่เราตั้งใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องการจริงๆแล้วแล้วก็งานงานใหญ่ที่เราไม่เคยพลาดเลยคืองาน Weekend ค่ะรอบนี้ก็คือจะจัดจะจัดนะวันที่ยี่สิบสี่เมษายนขอให้ได้จัดนะคะเพราะว่า
ครับ
หลายๆอย่างมันก็เป็นไปตามเขาเรียกว่าวิกฤตนะท่านเนาะ
ครับครับ
โควงโควิดก็มาอีกรอบนึงละ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ค่ะท่านประธานก็จะยังไงก็ต้องรังสรรค์ด้วยงานด้วยบรรยากาศของคนสำเร็จให้กับผู้นำหลายๆคน
ครับ
ค่ะ Weekend ท่านเคยผ่าน Weekend ไหมคะ
เคยครับ
เคยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
Weekend ทำให้ท่านเจออะไรบ้าง
ยอดเยี่ยมมากครับ
บรรยากาศ
เห็นฝันครับ
ค่ะ
ฝันที่เราคาดไว้ว่าจะมีบ้านมีรถใหม่
อืม
สามารถเติมให้เราได้ครับผมนี่ครับ
เข้าไป Weekend รู้สึกขนลุกไหมคะ
ใช่ครับเห็นใครๆก็ทำได้ครับ
เจอพลังงานอะไรบางอย่างไหม
ถูกต้องครับกลับมาไม่คิดเลยครับผมสามสต็อกทันทีครับ
ค่ะ โอ้โหนี่คือทำให้คือ Weekend ทำให้เรามั่นใจ
ใช่ครับ
เห็นความฝันเห็นภาพฝันเห็นกุญแจรถกุญแจบ้าน
ใช่ครับ
ใช่ไหมท่านคะ Weekend ทำให้ท่านตัดสินใจสำเร็จดิฉันเชื่อแบบนั้น
ใช่ครับ
อืม
มันมันจินตนาการครับภาพบนบนเวทียิ่งยิ่งเราเราห่างหลายปี
อืม
มันมันโดยเฉพาะบางครั้งผมต้องขอบคุณรุ่นน้องนะขอบคุณเจนวายที่เขาสำเร็จ
อ๋อทีมจ่าน้อย
คือขอบ ใช่ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ที่เขาสำเร็จก่อนเราให้เราเรียนรู้เพราะว่าบางครั้งเราอายุมากกว่าเขาตั้งตั้งเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผู้คนเรารู้มากกว่าเขาแต่พอเรามองมองย้อนกลับไปทำไมเขาสำเร็จมันจะได้เป็นการบ้านมาคิดมาพัฒนาตัวเองครับว่าน้องเขายังเล็กบางคนอายุรุ่นกับลูกคนโตผมด้วยซ้ำ
อืม อืม อายุสิบแปดสิบเก้าก็มี
ยี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับรุ่นลูกเราด้วยซ้ำแต่ทำไมเขาสำเร็จเร็วเราเราติดอะไรเพราะอะไรเราถึงเราถึงช้ามันก็ได้มามาเป็นการบ้านที่จะมา
อ่า อืม ทำให้เราได้คิด
ใช่ครับใช่
อีกรอบหนึ่งอืม
ก็ขอบคุณน้องๆนะที่เป็นต้นแบบให้เราได้ได้เรียนรู้
ค่ะ
เป็นถือว่าเป็นครูทุกคนเป็นครูสำหรับผมหมดแล้วก็มันหลายๆอย่างเห็นคนสำเร็จมากมายแล้วก็ทำให้เราเติมตัวเอง
อืม
ได้พัฒนาตัวเอง
ค่ะ
คือมีพันธะสัญญาในใจตัวเอง จบก็คือจบ
อืม
ต้องผ่านก็คือต้องผ่านแค่นั้นเองครับ
มันเหมือนทำให้เรามีพลังในการตัดสินใจอีกรอบหนึ่งเพราะว่า Big N มันเป็นงานที่ทำให้เรารู้สึกว่าเติมเติมพลัง
ใช่ครับคนเก่าเติมพลังคนใหม่
ความมั่นใจ
คนใหม่เห็นความฝัน
อืม
เห็นเห็นเชื่อมั่น มั่นใจ คนเก่าก็ได้เหมือนไปเติมพลังให้ตัวเองเติมแบตเตอรี่ให้ตัวเอง
ค่ะ วันที่เจอท่านประธานในงาน Big N ท่านพูดในเรื่องของความมั่นใจ ชอบไหมคะ
ชอบมากครับ
อืม
ไม่เคยเห็นครับว่าท่านจะเป็นกันเองมากครับลงมาข้างล่างถ่ายรูปจับมือถือแขนได้เลยครับนี่ครับเป็นสิ่งที่ชอบมากครับ
สามารถจับมือแตะต้องได้
ครับ
ถ้าเป็นที่อื่นไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รู้ว่าใครครับ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็มาออกรายการที่บ้านท่านด้วย
ครับ ครับ
ใช่ครับส่วนมากถ้าบริษัทใหญ่ๆที่เราได้ยินนะ
ค่ะ
ก็มีแต่นอมินีไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวเลย
อ๋อ อืม
แต่นี่เรามาที่บ้านท่านนะเคยมากินข้าวเคยมานอนด้วยซ้ำ
มานอนใช่
มานอนด้วยซ้ำครับ
มีแบบเขาเรียกว่าปรึกษาหารือแบบจับเข่าคุยกันเลย
ใช่ใช่ครับ
เป็นกันเองมากเพราะว่าท่านก็เป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละเนาะเป็นคนพื้นเพก็คุณแม่เป็นจังหวัดคุณอุบลราชธานีแต่ว่าไปเติบโตอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เป็นกันเองมากครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
นะคะท่านก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งกำลังใจ หนึ่งแรงบันดาลใจของทุกคนในบริษัทเลยใช่ค่ะ
ทุกคนครับผมเชื่อว่าทุกคนครับแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนสมาชิกทุกคนรักท่าน
ค่ะ
รักด้วยใจจริงๆเพราะท่านคือผู้ให้จริงๆวันที่มีครั้งหนึ่งครับ
อืม ใช่ค่ะ
สงกรานต์ผมเข้าไปกราบท่าน ท่านจับที่หัวผมท่านบอกว่า ดาวัด เงินอยู่ในนี้มันมากมายมหาศาล ทำยังไงก็ได้เอาเงินตัวเนี้ยไปปลดหนี้ปลดสินไปดูแลพ่อแม่ให้ได้ไปดูคนที่เราอยากช่วยให้ช่วยได้ท่านพูดแบบนี้ครับ ทำให้วันนั้นผมขนลุก ขนลุกมากเลยวันนั้น
ก็คือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าถ้ามีท่านอยู่นะยังไงเราก็รวยแน่นอนรอดแน่นอน
ใช่ครับใช่
แปลว่าเป็นอีกประธานบริษัทน่าจะเป็นคนเดียวในประเทศไทยนะคะที่ที่รักองค์กรแล้วก็รักสมาชิกทุกคนเพราะว่าการจ่ายจ่ายถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะจ่ายให้เราเยอะมาก
เยอะมากครับ
มีมีตีดงตีเด้งอะไรได้หมดเลย <laughs> นะคะลงทุนมาเนี่ยโอ้ยต้องการยังไงเอาหมดให้หมดเลยนะคะด้วยแผนการจ่ายจริงๆ
ใช่ครับใช่
อังคารศุกร์อังคารศุกร์มันทำให้พวกเราอยู่รอด
มันจ่ายใช่มันจ่ายตามความสามารถเราครับ
อืม
ผมชอบตรงนี้
ใช่ค่ะ
คุณมีความสามารถคุณรับไปเลย
อืม
มันมันมันเหมือนไม่เหมือนระบบข้าราชการ
ค่ะ
ระบบข้าราชการมันจะพอถึงช่วงดูขั้น
อ่าเลยเลื่อนขั้น
ถ้า ใช่ครับ
ต้องให้คนที่มาก่อน
ใช่ครับถ้า
อ่า
ถ้าถ้าในสายงานสืบนะครับ
ค่ะ
ถ้าพูดภาษาสายสืบนะถ้าไม่เก๋าจริงไม่ได้
ค่ะ
เราก็ต้องเจ๋งจริงด้วย
อืม
คุณถึงจะได้
อืม
ไม่งั้นมันก็จะมีมันจะเป็นหล่นระหว่างทาง
อืม
รายชื่อจะเป็นหล่นระหว่างโค้งอ่ะหลุดโค้งครับครับระหว่างการเดินทางใช่ครับใช่
การเดินทาง ขับรถไปอะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะท่านคะในฐานะที่ท่านแบบเฮ้ยมา เป็นรุ่นน้องอยากให้ท่านเชิญชวนเพื่อนๆที่กำลังมองหางานทำมองหาธุรกิจที่จะทำเป็นรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง เรียนเชิญให้มาทำที่นี่กันเยอะๆหน่อยค่ะ
ครับผมใน ฐานะที่ผมเพิ่ง เข้ามาครับผมเป็นงานที่สามารถสร้างแล้วได้
ค่ะ
จริงๆครับสามารถสร้างชีวิตได้จริงครับผมจึงอยากจะเชิญชวนครับผมใครที่กำลังมองหางานเสริมหรือมองหารายได้ สามารถเข้ามาทำกับ บี ยู จี ได้ครับ ครับผม
เพราะว่าสามารถทำได้ทุกคนเปิดโอกาสให้อะไรที่
ใช่ครับ
ถ้าใครยังแบบยังมีคำถามก็สามารถที่จะทักเข้ามาในรายการได้เลย
ได้ครับได้
เราเราพร้อมจะตอบ
ใช่ครับพร้อมที่จะตอบ
เออเมนก็มาหาเราที่นี่ได้เลย <laughs> ขับรถมาได้เลย
ใช่ครับ แล้วก็อ่าถ้าสงสัยก็โทรหาผมก็ได้ครับ
ได้ค่ะโทรหาท่านดาบธวัฒน์ได้เลย
ได้ครับได้
โอเคค่ะสุดยอดจริงๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับทั้งสองท่านประสบการณ์และก็เขาเรียกว่า เคล็ดลับในการสร้างทีมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะ